หลังเธออยากถามก็บริถามก็หลงตาก็บริดยูจังเช่นนะมีแมซี่มีบอแม่พราพมีบอพ่อพราพมีบอรพบระบกบบอหลงตาไป สอบอุปชาเนาะเพิ่นฝากแล้วฝากเอกอย่ามักง่ายนะว่าที่อุปชานะต้องให้ครบประเทศไทยเรานี่เป็นมัธยมประเทศทั่วประเทศเลยไม่ใช่ปัจจันตะชนบทความหมายของเพิ่นก็นว่าเราหาพระง่ายตำบลหนึ่งมันก็มีเยอะอยู่แล้ว หรืออำเภอหนึ่งมันก็มีเยอะอยู่แล้วเป็นร้อยสองร้อยมากกว่านั้นแล้วก็ <c oughs> พระเจ้าได้ไว้ว่า <c oughs> ที่หาพระยากเป็นยังไงฟังจนีหเนเออสมมติว่าอยู่คนละฝั่งน้ำก็ไม่มีเรือข้ามนี่หาพระยากถ้าว่าอยู่ไกลกันก็ไม่มี พาหนะพาไปเดินไปก็สี่วันห้าวันจึงจะถึงอันนี้เรียกว่าพระหายากแต่ในเมืองไทยของเรานั้นง่ายขนาดโทษนิมนต์อยู่กรุงเทพก็ได้อยู่โอโหลนางเครื่องมาเด้อพ่อ mm hmm. เห็นบ่ชั่วโมงเดียวห้าสิบห้านาทีจากกรุงเทพถึงอุบลแล้วก็ได ไปอ้างแนวอ,อื่นบาา่ได้พระเจ้าพนตัดอะจะไปอ้างว่าอย่างโน้นอ,อย่างนี้ไม่มีเงินไม่มีอะไรต่างๆบ่ไดา้ครับยางชินนะอันนี้ลวนตาไปสอบพระอุปชามาอย่ามักง่ายนะว่าที่พระอุปรชานะประเทศไทยเราเนี่ยโอะโหลท่เอาก็ได้เเิ่นกม็มาเองถาวายข้าน้มั่นพระเทาหันหนึ่ง ครับ <c oughs> ข้ารการน,นาดเพิ่นไหวจักหมื่นสองหมื่นก็ไดจังสินะมันหาพระปัญห์จังหนยย่นอยรถกระมี่เลือกกระมี่ครับแต่น้ำกระมี่สะพานไว้ขามไปเมืองเล่าเนี่ยก็หลายบอลเลยเนี่เมื่ออุบลเนี่ยเดียวก็ดีเห็นบ่มันจีนหน่อยนครปนมกระมี่แล้วก็แถวมณีกระมี่จังจิงน,นะเพิ่นก็เลยปลาโลอยางใส่เข้าใจเนาะ ครับจังสีนะอุปชาบางหลวบอกใเขาเป็นบ้านนอกดอกพอนะอันนี้บ้านนอกพอนปะปัจจันตชนนบทคือบ้านนอกพลว่าจังสีแต่ความหมายแห่งพระวินัยข้อนี้โมแมนหาพายาคอเมริกานีนหาพายาครับเป็นปัจจันตะชนนบทตามหลักพระวินัยครับมันไกลกันอี่หลีครับ,รรบจังที่เป็นตน อ้าวเข้าใจเลยตัวเอออาวมีอย่างอีกบ่าใช่ก๊อเจ็บกระดดโอ้ยกระทรอมดาตัวอะไรไม่ใช่ ฮะว่า,า,าแต่เกาะเจ็บกระดูกดลแล้วมันเป็นจังไนต่อกระตุกเออก็บอกลุงตาได้ยูคอนดิสัน เอสอสงสัยหมองด,อเด่เจ็บกระดูกอะเจ็บหนอเจ็บหนอเสดตวัวมนุษย์ยุทธนิทางมันเจ็บอยู่พัแต่ว่ามันกลเป็นชิภาพขึ้นเองมันเป็นคืนนอเก่าเป็นแมเพึ่นโยกไปยุคใหมอฟังเนาะแต่ว่ามันเป็นคืนอเก่าเม่อที่เด,ด้อใครผู้ใดเข้าใจเป็นคืนอเก่าแสดงว่าสมมติสัจจะ ยังไม่มีปัญญาในภาพปรมัตส mm ัจจะพระเจ้ามันตัดไวสิ้นได้ดับแล้วจะไม่เกิดอีกรู้สึกเจ็บดับปุ๊บโตอันดับแล้วเห็นบ่เกิดอีกของใหม่เกิด mm hmm. จังสินะเพระาะนายเข้าใจจังสิขันพระแต่ว่าของเก่าจังสิกะที่ว่าลำข้านไปยะสดดบันนี่ mm hmm. <laughs> เห็นบอกเจ็บดนแท้จังสินะ เนอเพราะนั้นตัวใดสวัสเจ็บปุ๊บดับปับแล้วก็จบตัวหันขันเจ็บอีกรู้สึกเจ็บอีกอะตัวใหม่บ่เม็นตัวเก่าเข้าใจซ้ำนี่แหละก็พอเนอดีละละเอามีอะไรอีกไหมอืมวิธีเอาปาปกติในใจคือเวลาเราภาวนา ยังง้องอยู่ว่าไม่ก็น่ีเอาบาปออกจากจิตนะัโอ้เอาบาปออกจากจิตบ่โอ้อืมอือือเอาฟังเด้อการเอาบาปออกจากจิตมีอยู่สามหลัก หนึ่งเมื่อบาปเกิดก็เอาออกทันทีสองเจริญสมาธิเมื่อสมาธิเกิดขึ้นย่อมข่มบาปไว้ไม่ให้มันเกิดสาสัพเพชะระหารมรรคผลพรนิพพานเกิดบาปจึงหมดไปจากจิต ตามกำลังของมรคนั้นบันิฟังขอปฏิบัติบัญัผู้ใดใครก็ตามเคยทำบาปมาบาปทางกายก็ตามทางวาจาก็ตาม mm hmm. เออเวนอน้นอันตริยกรรมเราสามารถแก้ไขเอามันออกได้ ไม่เกินความสามารถเพราจจะได้กระบ่เกินความสามารถพออย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไปว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรความเพียรมีอยู่ณที่ใดกับบุคคลใดย่อมสำเร็จแน่นอน นี่เพราะฉะนั้น,น,นแต่ว่ามันต้องทำความเข้าใจถ้าเป็นสมุเฉทประหารการละบาปการทำลายบาปการเอาบาปออกถ้าสมมติว่า <c oughs> เราเคยทำบาปมา <c oughs> เคยลักเคยฆ่าสัตว์มาสมมตินะ ร้อยตัวสมมติเอาไก่สิบตัวเป็ดสิบตัวแล้วปูปลาและต่างๆอีกแปดสิบตัวเป็นร้อยตัวสมมตินะถ้าสมมติว่าเราจเจริญภาวนาไปตามลำดับนึกแวบ,บขึ้นมาเคยฆ่าไก่วางน้นนลนะสมมตินะอย่างนี้บอกลานึก เห็นภาพที่เราเคยฆ่าไก่มันคิดขึ้นมาถ้าผู้ใดไปปรุงแต่งเราไม่น่าฆ่ามันเลยอะไรต่างๆโอ้จังตันจังสิปรุงแต่งอารมณ์นั้นเกิดความไม่สบายใจเกิดความเคืองใจ เป็นทุกข์ใจสมมุติะอันนี้เรียกว่าอุทธจักกุกุจักิเลสปริยุธธฐานกิเลสเป็นเช่นนั้นอันนี้คือนิวรธรรมข้อที่สี่อุทธจกักแปลว่าฟุ้งซ่านเพราะนึกถึงบาปกุกุจักเกิดความไม่สบายใจถ้าผู้ใดเป็นอย่างนี้แสดงว่าเป็นไปตาม อารมณ์ที่เกิดขึ้นหลงอารมณ์ที่เกิดขึ้นเรียกว่าปฏิบัติธรรมะยังไม่เข้าใจนะยังไม่รู้นะยังไม่เข้าใจนะเมื่อมันฟุ้งขึ้นมาแล้วทีนี้ก็เกิดความไม่สบายใจพอ,อนานไปนานไปมันก็คลายออกคลายออกเบาออกเบาออกบา็หายไปบาปนั้นก็จมลงสู่ พรวังคจิตเหมือนเดิมพรวังคจิตก็เก็บรักษาบาปอันนั้นเอาไว้ร้อยเปอร์เซ็นคือร้อยเปอร์เซ็นเหมือนเดิมนานๆโผอุ้ยตายแล้วเราคอยฆ่ากบโ้ย <c oughs> <c oughs> <c oughs> พนวะสันผ่าใส่หัวกบขาหนามันกับมกปั๊บโหลด มันเจ็บหัวมันแต่ยังสานผ่ายังใส่ต่ออกีกเคยไหมลองตายเนี่ยข้ากเติมมองเนี่ยเห็นป่ตีจะมามันบมมันตายพมดเลยว่าจันทะททับหัวมันนั่นพ้อแบบขึ้นมาปุ๊บพันว่าบาดเนี่ยโอ้ยเฮาขากบบอสบายใจมัน เกิดไปเกิดมาเกิดไปเกิดมาปุ๋งแต่งอีกจนในที่สุดนานไปนานไปนานไป,นนไปก็เบาลงเบาลงก็คายออกไปบาปที่ฆ่ากบก,ก็จมลงสู่พวังขจิตพระวังขจิตก็เก็บรักษาการฆ่ากบคือบาปนั้นเอาไว้ต่อไปทั้งหมดเป็นอย่างนี้ใครก็ตามเป็นอย่างนี้นะจำหลักไว้นะ เวลาใกล้จะตายนึกถึงการฆ่าไก่ก็ดีฆ่ากบก็ดีเป็นต้นเมื่อนึกถึงการฆ่ากบฆ่าไก่บาปเกิดร่วมกับจิตตายเพราะจิตดดงนั้นแวบเดียวถึงนรกพับเลยเห็นบ่อื่นๆเหมือนกันนะ ญาทานล่าเนี่ยพนถามเนี่ยคนมาจากต่างประเทศคนนี้เนี่ยมาจากประเทศเล่าครับกําลังเลี้ยนบาลีอยู่เ,เห็นบะญาทานเนี่ยเออญาทานญาทานล่าถามปัญหาเดียวนี้จะชี้แจงเนาะมันจบลงได้ยาก เพราะฉะนั้นฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะแต่ว่าวิธีถ้าเป็นดังที่หลวงตาพูดอันนี้บาปจะไม่หมดเลยจนกว่าจะลงนรกเป็นสุรกายสัตว์เดรจฉานรรรพระเดชพระคุณหลวงพ่อฆ่าไก่ตัวหนึ่งต้องถูกข่า,ขาเราห้าร้อยชาติเพราะฉะนั้นจากสัตนรกเกติเกิดตายเกิดตายเกิดตายอะไรต่างๆไปเกิดเป็นสัต์เดรฉานพอเกิดมา๊บเขาก็ฆ่า,าเกิดมา๊บเขาก็ฆ่า จนกว่าจะถึงห้าร้อยชาติจึงจะหมดถ้าบุญบางอย่างให้ผลมาเกิดเป็นคนบุคคลนั้นก็จะอายุสั้นพลันตายเห็นไหมเศษบายังติดตามมานะพอมาเกิดในคันแม่แม่ก็เตรียมตัวฆ่าเห็นหมอที่เขาเห็นนั่นห้องตาอ่านหนังสือพิมพ์สมัยอยู่บ่อเจเองนั่น สามสิบกว่าปีมาแล้วนะปีหนึ่งพราะส่งท้ายปีเก่าเนะี่ยเขาก็จะมีคอล้ำอะไรต่างๆของเขานะน้อตาก็อ่านดูมานหัวขนที่รู้จักนะ่ะสี่แสนกว่าห้าแสนกว่าบางปีที่ค่าเด็กน้อยในคันนะสุดที่ไม่รู้ก็อีกตัางหากเห็นไหมจนกว่าจะหมด เศษบาปนั้นดูสิตัวเดียวน,นั่นนี่แต่ถ้าร้อยตัวน่ยจะเท่าไหร่ล่ะทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านลาท่านถามเนี่ยยังขอฝากไว้เด้อถ้าใครก็ตามนึกถึงบาป มันมาะมันแวบเดียวขึ้นมาเห็นกำลังเราเคยฆ่าสัตว์สมมตินะนะรักทรัพย์เอาปฤติผิดในกามลูกเขาเมียเขาผัวเขาหรือนอกใจผัวนอกใจเมียมาหรือเคยด่าเคยโกโหกเคยดื่มสาเมีไรเป็นต้นถ้าสมมติว่ามันนึกแป๊บขึ้นมาถึงการกินเหล้าเอาสมมตินะ ก็เหมือนทำเหมือนกันกับเราเห็นหญ้าอยู่อยู่นาของเราทุ่งนาเราถ้าเราไม่ต้องการหญ้าเราก็ถอนออกเสียทิ้งเสียถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกเราก็ถอนทิ้งเสียมันจะค่อยหมดไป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 ,ดไปข้อนี้ฉันใดบาปที่เราเคยทำไว้เมื่อมันเกิดขึ้นมาเราก็เอาออก แต่วิธีเอาออกนั้น <c oughs> ต้องใช้หลักวิปัสนาภาวนานะมีหนทางเดียวนี้นะนึกถึงบาปท,ที่เคยทำอานึกถึงกบนะยอย้าย้อนมากบนะพอนึกแป๊บขึ้นมาแหละเราเคยฆ่ากบถ้าเราภาวนาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอยู่ ให้ทิ้งผองทิ้งยุบนอนอยู่ก็ตามนั่งอยู่ก็ตามทิ้งนะเอาสติออกจากท้องผองท้องยุบเนึกมาที่ต้นจิตคือหัวใจเนี่ยใต้ารานอข้างซ้ายนีย่ตรงหัวใจเต้นตุบตุบตุบต,บตุบอยู่เนี่แล้วก็เนึกให้เป็นวงกลมตรงที่หัวใจเต้นเนเท่าเหรียญห้าเหรียญบาทกำหนดเอาสติไปกำหนดลงตรงกลางแห่งวงกลมนั้น เราคิดเนาะพอเห็นกบปุ๊บก,ก็คิดเนาะพอมันคิดถึงกบด,ดับไหมคิดถึงกบด,ดับไหมคิดถึงไก่ด,ดับไหมเป็นต้นกําหนดสาเนกรู้สาเนกรูเ้เฉยๆนะอย่าอยากให้มันหยุดคิดไม่อยากให้มันคิดอันนั้นเป็นทางแห่งความทุกข์ไม่ใช่ทางดับทุกข์นะเพราะมันเป็นไปตามหน้าของตัณหา เห็นไหมถ้าไม่อยากให้มันคิดถึงบาป mm hmm. เมื่อบาปเกิดขึ้นอยากให้มันหายผิดหมดวิธีปฏิบัติยามบีพอมันนึกถึงบาปปุ๊บทิ้งพองยุบนึกมาจุดนี้คิดหนอลงไปสาเดียวลงไปพอคิดปุ๊บดับไหมพอคิดขึ้นมาอีกก็คิดหนอลงพอคิดปุ๊บดับไหมแล้วคิดอีกดับไหมเกิดดับเกิดดับเกิดดับไหม ไอ้นั่มันนึกถึงกุ้งก็ดีนึกถึงหอยก็ดีนึกถึงกบก็ดีนึกถึงไก่ก็ดีเป็นต้นพอนึกแวบขึ้นมากำหนดพุดัดำไหมแล้วเกิดอีกดำไหมเกิดอีกดับไหมเกิดดัเกิดดบเกิดดบเกิดดบไหมถ้าผู้ใดเห็นชัดอย่างนี้บาปที่เคยทำมาสุวรณนึกถึงฆ่าไก่ก็คิดหนอหลงไปซ้ำเนี่ยหลงไปมันดับไหมแล้วคิดอีกมันก็จะหมดไปสิ้นไปศูนย์ไปหมดไปสิ้นไปศูนไป หมดไปสิ้นไปสูญไปเมื่อเรากําหนดเห็นชัดเท่าไหร่เห็นมันเกิดปุ๊บดับปับ๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บบางครัางคำมันปุ๊บลงไปเลยบางทีบางทีมันเย็นวับลงไปก็ตามเป็นต้นถ้ามันเป็นอย่างนี้ไม่นานเมื่อมันหายวับไปเราก็พองหนอยุบหนอต่อไปไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องปรงแต่งจำหลักอันนี้ไว้เนอ นานๆถ้ามันโผล่ขึ้นมาอีกทีนี้นึกถึงไก่ตัวนั้นแหละสมมตินะนะนึกถึงกบตัวนั้นแหละถ้ามันนึกขึ้นมาอีกถ้าเราสังเกตนะเราจะเห็นว่าบาปเนี่ยมันเหลือนิดเดียวเหลือไม่มากพอแรกๆนี่ถ้าเราไม่เคยเอาบาปออกเลยนี่พอนึกถึงบาปปุ๊บมันจะกุ่นกุ่นอยู่ในใจบางทีก็ไม่สบายใจบางทีก็ปุงแต่งพูดง่ายคือไม่สบายใจเห็นไหม แต่ถ้าหากว่าเราเห็นมันเกิดดับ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 ก็ใช้ความเพียรเอามันออกอยู่อย่างนี้เมื่อมันเบาลงมบาลงหายวับไปนานๆโผล่ขึ้นมาอีกกำหนดอีกเราจะรู้สึกเลยว่ามันเหลือไม่มากเบาลงเยอะเห็นไหมสบายใจขึ้นเติบแล้วเพ่วาเห็นไหมอันนี้คือบาปมันค่อยหมดไปหมดไปแล้วเราก็กำหนดอีกคิดหนอะคิดหนอะ ถ้ามันเป็นเพียงคิดนะแต่ถ้าหากว่าไม่สบายใจจำลักไว้นะเปลี่ยนคำบริกรรมใหม่จากคิดหนอไปเป็นไม่สบายใจหนอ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 รู้สึกไม่สบายใจก็ไม่สบายใจหนอลงไปดับไหมแล้วก็ไม่สบายใจอีกไม่สบายใจหนอะกับดับลงไปอีกสามเนียรลงไปไมันดับไหม เกิดอีกดัาอีีเกิดดีหดาความไม่สบายใจเป็นอย่างนั้นไหมถ้าเห็นมันเกิดปุ๊บหายวับแล้วเกิดอีกก็หายวับมันก็จะหมดไปสิ้นไปสูญไปหมดไปสิ้นไปสูญไปจนหายไปนานๆโผล่ขึ้นมาอีกถ้าคนผูใ้ใดสังเกตปฏิบัติจะเห็นเหลือน,นิดเดียวเมื่อสติสมบูรณ์บริบูรณ์กำหนดสมมติเพียงคิดขึ้นมาคิดหนอ เย็นลงไปเลยเงียบไปเลยเห็นไหมถ้ามันหมดแล้วมันจะบอกให้รู้ทราบให้เราทราบเป็นยังไงเมื่อมันนึกถึงบาปอันนั้นใจนี่สงบเหมือนเดิมเห็นไหมไม่เป็นทุกข์อะไรรู้อยู่ว่าเราเคยทำบาปแต่มันเย็นสบายอันนี้คือบาปหมดแล้วตอนนั้นอันใหม่เกิดขึ้นมาอีกกำหนดอีก อันหมายบาปตึ้นีกำหนดอีกมันไม่เกินความสามารถหรอกเรื่องบาปเนี่ยเอาออกได้อันนี้เรียกว่าตะทางขปะหานเขาใจะยนัสทันล่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นพระุทธเจ้าจึงตรัสอตีต่างนานบาข้ามอายะนับปฏิการเค่อนาคตาต,ตังยะทัตติังไปห้นันตังอปตันจะอนาคตตัง ปัจจุปันนันจะโยธรรมตัทธัตถวิปัสติถ้าเนีงถึงฆ่าไก่ยำหญิงถ้าเราไปย้อนไปที่เราเคยฆ่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆอันนี้เรียกว่าบาปที่เราเคยทำมานั้นมันเต็มหัวใจอยู่เมื่อมันนึกถึงบาปมันก็เป็นธรรมชาติของมันทำให้จิตใจเศร้าหมองเห็นไหม ถ้าเราไปนึกถึงอดีตเราไม่น่าเลยอย่างนั้นอย่างนี้แสดงว่าเราผิดปฏิบัติผิดอดีตที่ผ่านมาแล้วเราจะทำให้มันดีมันชั่วไม่ได้เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ทำบาปไปวุ่นวายกับมันทำไมผ่านไปแล้วเขาใจนะเห็นป่าอปมาเหมือนเราทานอาหารอร่อยอร่อยพอมันล่วงลำคอไปขออภัยคันหากออมาเป็นนะั่นอไรที่กินอีกบ่ กินบ่กินบ่ไม,ไม่ซี่เห็นบ่นี่ขนาดบ้านจะเป็นขี่นะี่ดีกเขาเอาไปมันต้องเข้าใจจังสี่เรื่องกรรมฐานนั่นความจริงพระเจ้าตัดถาทา้ทาทิ่ปัสสทให้เห็นในอารมณ์ปัจจุบันนั้นนั้น เราเนึกถึงอดีตมันเกิดขึ้นมาบาปมันเกิดขึ้นมาอันนั้นมันผ่านมาหลายวันหลายเดือนหลายปีแล้วเห็นไหมอันนั้นคืออดีตเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็จะคงจะตกนรกอย่างนั้นอย่างนี้อนาคตมันยังไม่ถึงเห็นไหมมันจะทำอะไรได้เพราะนั้นพระเจ้าหรวัาตัดถวิปสติอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันนั้นคือมันคิดก็รู้ว่ามันคิดก็ดดับไหม ถ้าไม่สบายใจความไม่สบายใจเกิดดับไหมความไม่สบายใจนะดูอย่างนี้จึงเชื่อว่าปฏิบัติชอบเนอนะอดีตยังไม่อดีตเนี่ผ่านไปแล้วจำไม่อยู่นะย้ำอีกนะบางคนก็ไปคืดต่เรื่องอดีตจนเจ้าของเครียดฮพอนะคดหลายคนเอา เป็นอย่างจังคือแท้ผม,ม่เฮต่บาปมาอันนั้นแน่อันนี้ไหนไลมาแซวอ,อยู่เห็นบอก่โอ้ยเดี๋ยวนี้ท่านเฮต่บาาบอบครับท่นวะนะแล้วไปบุ่นไมยมันเหต่อย่างเหมือนกระทานอาหารแล้วก็ขี้ออกแมนบอถ้าใครเสียดายขี้นก็แสดงว่ามิแต่หมาตัวนงตัวแมนบอมันอยากขี้ไหม จังสินะ่ะบอกมันจังชัดเจนเนาะฉันบอกอมคอมมันก็ที่ว่าชาัดเจนจังสินนะรัะญาฐานล่ามันเป็นผู้ถานะส่วนมากก็เคยลงตาก็เคยอยู่เห็นบอกมันบอกเคยได